เห็นปะ ตะกุ้งได้เลย กู สุดยอดเลยครับพี่น้องครับอันนี้เงี้ยปลาแดกเด้อครับนี่ หลังนี้เบิ่งเด้อประมาณ3 ขีดครับพี่น้องครับ2-3 ขีดได้อยู่นี่อยากผสมห้ามือเก่ามีเม็ดขาวๆมียังมีเข่าหลงเหลืออยู่ เนาะ โอ้ร่มบาด กุ้งเด้อ เบิ่งพี่น้องชมใกล้ๆเลยนี่กลางนี่ แต่มีบ่มีบอกไม้เขา มีบาดนี่ ป๊าดพูดอ่ะพี่น้อง
คันเจ้าบ่อันคันเจ้าสิเฮ็ดเอามื้อรุ่นหนูจะมาให้
งามกุ้งงามเลยพูด
อันไหนบ่หอยอะ
เออ
บ่หอยหยัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับมื้อนี้พอกันเข้าแรกครับพี่น้องครับบรรยากาศ ดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาดักกุ้งครับ ดักกุ้งมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดสูตรใหญ่พี่น้องเบิ่ง ใส่สูตรเดียวกับคลิปที่แล้วครับ ห้ำขัวผสมปลาแดกครับพี่น้องครับ จังใดพี่น้องก็ย้อนไปเบิ่งคลิปที่แล้วครับคันผู้ใดอยากเฮ็ดสูตรตามผมลองเบิ่งแล้วสูตรนี้เขาดีอยู่ครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับ แต่มื้อนี้ผมสิแกมมาแน่ก็3หลังครับมื้อนี้ผมลองเอาอาหารปลาดุกอย่างเดียวเลยลง3หลังครับบ่ผสมอย่างอื่นเลยครับทนๆเลยอาหารปลาดุกมาลุ้นกันมื้ออื่นสิเข้าบ่เข้า โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ไล่ใส่เลยครับบัดนี้ ลงหลังแรก ปลาแดกครับพี่น้องครับ แล้วก็มื้อนี้ผมมาลง2สูตร ปลาแดกเจ็ดหลังครับแล้วก็ มื้อนี้สิลองหัวอาหารปลาดุก3หลังครับ ไม้นี่ลองเบิ่งเลยว่า เอาหูผลไปเลยว่าแบบใดที่เขาดีครับพี่น้องครับ ไปครับหลังที่2ครับ โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แล้วก็มื้ออื่นเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับ จังใดก็ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Esan bantidcee นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับพี่น้องครับ นี่ลาไปก่อนครับไป คืนยังพอกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันตะเช้าครับมื้อนี้อากาศดีครับพี่น้องครับ บวกกับลม อากาศเย็นครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพี่น้องมายามกุ้ง หลังจากว่านดักกุ้งไป10หลังครับพี่น้องครับใส่เงี้ยปลาแดก7หลังครับแล้วก็เงี้ยอาหารปลาดุก ต้นๆเลย3หลัง โอเคครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันหลังแรกครับ เอาลุ้นกันครับพี่น้องครับ หลังแรก เขา สุดยอดเลยบานนี้เต็มไม้เนี่ยครับ อันนี้เป็นเงี้ยปลาแดกครับพี่น้องครับเงี้ยปลาแดกเด้อนี่ เดี๋ยว ผมสิไปเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งว่าตัวใดเป็นเงี้ยปลาแดกตัวใดเป็นอาหารปลาดุก หอยเขา3หน่วยครับพี่น้องครับนอกจากมีแต่กุ้งอ้ายะเด้ เงี้ยเบิดเนี่ยเห็นบ่ โอ้ สูตรนี้เด้อ โอเคครับ หลังแรก ผ่าน แต่ว่าต้องไปลุ้นหลังต่อไปครับว่า คงทีบ่ หน่อยเด้อนั่น ว่ากุ้งเนี่ยครับพี่น้องครับ ชัดว่ากล้อง สุดยอดครับพี่น้องครับ หลังแรกผ่านไป มันหลังแรกครับเดี๋ยวเบื้องหลังที่สองครับผมใส่ไปใกล้ๆกันเลยดักไปใกล้ๆกัน ตากล้องอยู่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวยกมาให้เบื้อง หลังแรกผ่านไปครับ หลังที่สองบางอยู่ อันนี้ เบื้องชัดๆเลยครับนี่ อันนี้หัวอาหารปลาดุกเด้อนี่ยังอยู่คือเก่าเห็นปะ อันนี้เป็นอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับ อาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นี่ หัวผายังคือเก่า แต่ว่ากุ้งกะเขาอยู่นี่เห็นปะตัวกุ้งเขาว่าหลายครับพี่น้องครับบาง นี่อาหารปลาดุกเด้อนี่เปรียบเทียบใส่กันชัดๆเลย นี่อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกเด้อนี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับตากล้องย่างเลาะไปทางพุ่นเด้อเดี๋ยวผมสิย่างไปนี่ กลางน้ำไป อัศจรรย์เลยบัดนี้ นั่นผมไม่ได้เว้าเล่นเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่ง แน่นๆเลยครับพี่น้องครับ อู้เสียอย่างเดียวล่มเนาะ
อันนี้ปลาดุกหรือปลาแดก
อันนี้ปลาแดกครับ ฮะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อบ่ได้เมคครับพี่น้องครับ บ่ได้เมคเด้อครับพี่น้องครับอันนี้คือสดๆเลยครับ แท้ๆเลยว่ามีการเมคว่ามีหยังครับนี่คือนี่ปลาแดกครับ นี่ปลาแดก พูด โอ้ หลังนี้เบิ่งเด้อประมาณ3 ขีดครับพี่น้องครับ2-3 ขีดได้อยู่นี่ โอ้ซุ่มเข้ามากล้องพูด พี่น้องเบิ่ง ตัวโตมงามครับพี่น้องครับ สองหลังนี่เป็นโล่ครับพี่น้องครับ โอเคมื้อนี้มัน2-3 หลังแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ใกล้ๆนี่นี่หลังนี่ ว่าสิมันบ่ นี่เด้อนี่ปลาแดกไปหลังต่อไป ตากล้องว่าเบิ่งใกล้ๆกันน่ะบัดนี้ยังนี่ นี่หลังนี้ก็คือกัน นะพี่น้องครับ ด้านหลังนี้เด้อ บ่แม่นว่าหลังนี้ทุกหลังว่านนี่ผมนั่งแต่งก่อนสิมาใส่ก่อนสิมาดักให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ ตะกี้ปากหูมันสิปิดเบิดเลยอันนี้8 ทิศมุ้งไม้เด้อครับเด้อผมแต่งนี่เห็นบ่ปากกุ้งปากมุง มันสิกว้างขึ้นหลายครับกว้างขึ้นหลายกว่าเก่า นี่ นั่น วะ หลังจากที่เฮาแต่งแล้วก็ถือว่า เข้าหลายกว่าเก่าครับอันนี้คือ8 ทิศ คลิปที่แล้วผมไปดักเงี้ยปลาแดกคือกัน บ่ค่อยเข้าครับปากงูบ่ได้แต่งเลยบ่ได้แต่งจักอันเลยซื้อมาใหม่4-5 หลัง เอาอันนี้ผมปล่อยไป เอาตะกุ้งหุ่น กุ้งอายะเลยนี่ตะกุ้งครับ อู้สุดยอดเลย อันนี้นี่เอาเนี่ยหยังเนาะนี่ เบิ่งคักๆ อันนี้เงี้ยปลาแดกผสมห้ามือเก่าครับพี่น้องเห็นว่าขาวๆนะขาวๆน้อยๆนี่เห็นบ่ซุ่มของมากอง ปลาแดกผสมห้ามือเก่ามีเม็ดขาวๆมียังมีเข่าหลงเหลืออยู่ เอา โอ้ลมบาด ลมก็ลมแห้ง เอาปูน พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยตะวันกุ้งว่าบาดนี่ ไปทางต่อไปบาด เอากันพูด เอาอยู่นี่ อันนี้เด้อบัดนี้เนี่ยหยังเตี้ย พี่น้องเบิ่งโอ้ฟังกัน จับตรงนี้กันนะตากล้อง อุปสรรค นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเหยื่ออาหารปลาดุกครับ ว่านี่เหยื่ออาหารปลาดุกเด้อนี่ เหยื่ออาหารปลาดุกเขาว่าเขาเนี่ยนะเขาอยู่ หลังนี้เป็นส่งหนาเนี่ยนี่ อาหารปลาดุกหลังที่สอง กุ้งตัวงามครับพี่น้องครับ แต่ว่าปลาดุกผมไม่ได้ใส่มาหลายหลังเด้อ3 หลัง เอาหลังต่อไปครับพี่น้องครับ พอที่หูผลแน่จังน้อยแล้วไป ยอดเลย งามงามมือนี้ ตรงนี้ หัวมันได้อยู่บนนี้บน เอาต่อมพี่น้องมึงเลยขึ้นยากพูด ยอดครับพี่น้องครับ วะ อุ้ยแน่นๆครับมือนี้ โอเคครับนี่เงี้ยปลาแดกตัวนี้เงี้ยปลาแดกเดี๋ยวไป รุ่นกันอีกว่าหลังต่อไปติดบ่ ไปครับ ยังไงติดตามให้ผมด้วยเด้อยาก โอ้บ่ค่อยกากซากเลยวัน พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆมาตากล้อง น้องเห็นกุ้งป่ะครับพี่ กุ้งเด้อ เบิ่งพี่น้องชมใกล้ๆเลยนี่กลางนี่ ก็ได้มีบ่มีบอกไม้เขา มีบาดนี่ ป๊าดพูดนะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งครับเบิ่ง แน่น แน่นเลยแน่นมุงเลยคุณนะ โอ้สุดยอดครับบัดนี้อู้ โอ้มัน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  นี่ครับพี่น้องครับวิธีอีสานหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ แต่พ่อได้อยู่ได้กินครับมือหมานมือพ่อหมานไปถ้ามือนี้หมานอยู่ครับมือนี้ นี่ก็เป็นสูตรเนี้ยสูตรปลาแดกครับพี่น้องครับนี่ แน่นเลยกุ้งหนาๆเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปครับ มาตากล้อง ให้พี่น้องมือครับ นี่ครับพี่น้องครับ แน่นๆเลย หมานครับทุกหลังเลยมือนี้แม่นทุกหลังเลย เห็นปะ ตะกุ้งได้เลย กู สุดยอดเลยครับพี่น้องครับนี่เงี้ยปลาแดกเด้อครับนี่ เงี้ยปลาแดกนี่ขาวๆอยู่นี่ ยังมีห้ำหลงเหลืออยู่นะวะ พิสูจน์กินพิสูจน์กิน ชัดเจน กินยังมีอยู่ครับ เมื่อนี้พูดนะ ติดคุดหลังเลยบ่านี่เอาบ่านี่ โอเคครับพี่น้องครับหลังสุดท้ายครับ ไปเบิ่งกันไปลุ้นกัน เอาครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายหลังหมด ก็หน่อยเด้อ หลังสุดท้ายอันนี้เป็นอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่เป็นอาหารปลาดุกเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ เอานี่หัวอาหารนี่หัวอาหารปลาดุกยังอยู่เด้อนี่เห็น ไปอยู่บ่อันนี้เป็นอาหารปลาดุกเลย นี่กุ้ง หลังนี้หนาก็มูครับอาหารปลาดุกครับ อาหารปลาดุกทนๆบ่มีหยังผสมเลย โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้บ่ได้เมฆเด้อครับพี่น้องครับ นี่บ่ กุ้งใสๆสดๆเลย นะครับนี่บ่ได้เมฆเลยครับเป็นสดๆเป็นอัดสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลย บ่ได้ว่ามีการเมฆยกนั่นหลังนั่นหลังนี้เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิไปเทพี่น้องเบิ่ง แล้วก็พอสิฮู้แล้วนะครับมื้อนี้อาหารปลาดุกก็ เข้าบางอยู่ครับแต่ว่าบ่หนาส่ำปลาแดก ถึงได้บอกว่า มันเขาบ่ซ้ำกันมันเขามันมักบ่คือกันครับแต่ละหม่องครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Esan bantidcee ครับขอบคุณทุกคนทุกการติดตามครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับโอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นผลงานครับ ผลงานเช้านี้ครับย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ แน่นๆหนาๆครับ โอเคครับรอชมผลงานครับพี่น้องครับ
ไม่เสร็จแล้ว
อืม
บักหอยก็หลายได้เก็บออกเป็น20 30พุ่น
เตี้ย
เอา
คันเจ้าบ่คันเจ้าสิเฮ็ดเอามื้อรุ่นหนูจะมาให้
งามกุ้งงามเลยพูน
อันใดบ่หอย
เออ
บ่หอยหยังบ่หอย
หอย
บักหอย
จูบ
เชอรี่
เชอรี่เฮานี่ล่ะ
โอ้มาโลด
เออสิบ่เก็บออกคันสิเอามาให้เจ้า
อืม
เอา
ได้บ่งานได้เป็น 20 30หน่วยพุ่นแล้วได้หลายเติบ
โอ้สอนแท้วะ พุ่นน่ะ แต่ว่ามันก็สิหมดแล้วล่ะวะ
นี่ผลงานวันนี้ครับพี่น้องครับ นี่อันนี้ยังมาหันเบิดยังมาเทศเบิดจะแบ่งกันไปครับ
อืม
ยังเหลืออยู่
สาธุ อู้เนี่ยเบิ่งดูบ่มีฮอดขี้เหงื่อเนาะว่าบ่
ว่ามีขี้ล้างออกเลยอย่างดีเลย
เออเออจังว่านั่นน่ะสะอาดพร้อมกุ้งตัวใหญ่ๆบ่นี่กุ้งตัวใหญ่ซ้ำ
งาม
มันอำจอมจังซี่
อืม
เอาครับฝากติดตามนะครับ